ไปดูน้ำดีกว่า
มือกล้อง
เขาเล่นโทรศัพท์เราไม่ซื้อ นี่นี่เล่นถ่ายตัวนี้ด้วย
โอ้โห ชนมือกล้อง
ไปได้เลยนี่นี่เล่นถ่ายตัวนี้ด้วย
โอ้โห ชน
ไปได้เลย
ฮะ
สี่สิบบาทกับหกสิบบาท
แมวอะ
ไม่เอาไม่เอาก็ไป
โชว์ดิ ชิ้นยักษ์ใหญ่เท่าหน้าคน
ไม้เลือกได้เลยพี่เนื้อล้วนหมูล้วนเลยจ้า
ฮะ